ลูกค้าฝากเครื่องมาแต่อุดมใสเป็นกล้องจานอินโฟแซตซิมเพิลบอกสามเพื่อนก็แซตมาถามก่อนว่ายัางมีโปรแกร,รมไทยเซตยี่บอเพราะก็ว่ามีแล้วเพื่อนก็ฝากมามาบักไก่ๆอุดมใสเพื่อนบอกว่า ให้อัดวิดีโอให้เบิ้งแน่คอยกเกล้ยอัดวิดีโอให้เบิ้งแล้วก็ซีอัพขึ้นยูทู e ให้หลายๆคนได้เบิ้งเป็นกล้อง i n f o s e ซ s ตซิมเพิลบวกสามเซียมะอัพโหลดเป็นไทยเซตไทยเซตก็ยังใช้ได้อยู่ถ้าหาก่ากรุ่นนี้ยังบบเพย พาว่าท่านผู้อมอยู่ตางแข่งอยากฝากกองรุ่นนี้มาให้อัพเป็นไทยจัดก็าสามารถฝากมาได้เบอร์โทรติดต่ออยู่กล้องวิดีโอสามารถเซจข้อความมาถามก่อนก็นกนได้แต่ว่าอย่าโทรพาว่าบมีเวลาหับสายมาเปิดกลองลองเบิ้งก็ยังเปิดได้อยู่ไปข่าเป็นสีแดง พายกากองมาหยองซ้อนกันเลยแล้วก็เอาสายสายนี้ก็เฮ็ดไว้โดนละตั้งแต่หลายปีละได้ห้าหกปีแล้วบ่ตั้งแต่ช่วงโควิดกระส่สายเก่านี่มาตลอด กเสียบเข้าจงไว้จงไว้ข้างหนึ่งข้างเบื้องไฟเลี้ยงข้างเบื้องไฟเลี้ยงบริสียบ <S <S ก็วางไว้วันนี้ก็มาเบื้องทางหน้าก็มาเข้าเมนู ข้ามเมนูยูทีดีมทด <c oughs> แล้วก็ต่อมาก็กดเเื่อนไปเลื่อนไปจนสุดเลยเลื่อนไปจนสุดจะได้กับเรียนลงมาบอนเทมันเขียนว่าอัเอปเดตซอฟต์แวร์แล้วก็ใส่รหัสเลขศูนย์ซีโตมันเข้ามาหน้าอัปเดตละ เปี้ยนให้มันเป็นพีทัพีแล้วก็กดลงมายีบอลเริ่มต่อมากับกดโอเคปุ่มสีแดงกดเริ่มให้มันแล้วก็ต่อมากับไปเปิดกล้องลูกจากนั้นกับปล่อยให้มันไปมันห่างจะอัพโหลดเองมันจุดกว่ามันจะแล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆ มันจะขึ้นเป็นร้อยเปอร์นสองเทือตอนนี้มันกำลังับขึ้นร้อยเปอร์เซนสองเท่อละต่อมากับมามอดกองจานมอดทั้งสองกองเลยแล้วค่อยกับสีเปียนสาย เอาใส่เอวีใส่จานมาใส่กองทั้งเิงมาใส่เบิงมามันได้บ่อันนี้กกมันต่อสายเกเบิลง่ายจากกองทั้งรูมเป็นกองเมย์ขึ้นมามาใส่กองลูกอันนี้กกมันใส่เอวีไปง่ายจากกอง แม่ขึ้นมาใส่กองลูกเชียบใส่ให้มันแน่นหนาแล้วก็กดเปิดถ้าบิดหนึ่งอ่าได้แล้วม,มันขึ้นเป็นไทยแซดแล้วต่อไปกระถ่ายมันอัพโหลดจะจะท่าโดดแนวหน้อยหนึ่ง ได้ได้เห็นภาพแล้วเป็นซองสามสิบหกคอยกับสิมาเรียนซองบึงว่ามันได้หลายซองบ่ซองเจ็ดก็ได้ก็เรียนบึงเท่าซองอันนี้ซองวัดคืที่ว่าได้ได้คร ซองท่วาเป็นตะเบิงท่วาได้เบ็ดบได้ตัวซองเหลาซ่องเหลานี่มันจะต้องซื้อกองเหลาแซ่ตต่างหากอันนี้มันซองไทยท่วาคนนิยมเบิงมันได้ไปเลยถือว่าผ่านซ่องหากก็ได้ไปกระสีมอดแล้วก็สีทอด ใส่กล่องคือเก่าส่งกลับลูกค้าใหม่เขาว่าหับเครื่องมาเมื่อนี้กับมาอัปเดตอัปเดตเมื่อนี้เลยแล้วก็ส่งเมื่อนี้เลยส่งพร้อมเมื่อรถบ่เสียเวลากระใสกระสีหอ่อให้มันคขกแน่คือเก่าห่อให้งามๆคือเก่า แล้วก็สิเอาใส่กล้องเก่าเพื่อนนี่แหละส่งกลับให้เพื่อนคือเก้า